สวัสดีเจ้า ป้าดาวไปซื้อไก่พันเหนียวมาเนาะ ไก่สองตัวเจ้า อันนี้มันสองกิโลเนาะ บ่ค่อยมีเนื้อเนาะไก่ ไก่ตัวละกิโล ใจน้ำพริกแกงเผ็ดเจ้า มีต้นหอม ใบมะกรูด เอาไว้โรยหน้าเนาะ แกงอ่อมเจ้า แกงอ่อมมันม่อนเฉพาะไก่เจ้า ไปเจ้าพาไปทำกันเนาะแกงแบบบ้านบ้านเมืองเมืองค่ะเจ้า ใช้น้ำมันนิดหนึ่งเนาะ แต่ป้าดาวใจน้ำมันมะกอกเจ้า คั่วพริกสักกำก็เอาลงเลยเจ้า ตอนคั่วป้าดาวก็ปิดโทรศัพท์นะมันจะมึนนะไป ไก่ชิ้นใหญ่ก็มีเจ้า เอาต้มด้วยกันนี่เนาะ ไก่พันเหนียว ไก่บ้านนะเจ้า แต่อันนี้มันเป็นพันเหนียวแต่นะ โอ้อันอย่างตกแค่นี้นะ โอ้หนังไก่หนังไก่ ปิดมาอยู่ฮะ <laughs> ป้าดาวหนังไก่ป้าดาวเอาออกหมดอะเจ้า ทีแรกจะซื้อตัวเดียวเนอะตัวหนึ่งกิโลหนึ่ง น้อยเสียเวลานะ ก็เลยซื้อมาสองตัวเนาะตัวละกิโล แกงกับแกงทีเดียวเจ้าแล้วก็ตักใส่ตู้เย็นไว้เนาะ เอาไว้ใส่แกงผัก ไก่พันเหนียวนี่เวลาเขามาแกงกำน้อยก็น้อยนะเสียเวลาเต่าแก๊สเจ้า เป็นชิ้นใหญ่ก็มีเนี่ยอกมันเจ้า แค่เนี่ย อกไก่ ทำเป็นชิ้นนี้เอาคือป้าป้าเนาะ เปิดจะได้ดึงง่ายเจ้า ยังกกใหญ่ๆเนี่ยเปิดโค้งบ่ดึงอะฮะ ยังอิ่มเป็นเนื้อน้อยหนึ่งเนาะ เออป้าป้า เอาน้ำใส่เลย กับปิดฝาหม้อเจ้า ต้มเลยทีนี้ มาดูหม้อแกงเจ้า เติมน้ำไป ข้างหนึ่งเนาะสองข้าง แกงปีเปยเจ้ามะไก่นี่นะ นี่ไก่พันเหนียวแต่เลยนะเจ้ามันจะไก่บ้านบ่ได้นะ ไก่บ้านมันจะเหนียวแล้วเจ้า ป้าดาวก็เคยเลี้ยงแล้วเจ้าไก่อะ นี่ไก่พันเหนียว <laughs> ไก่พันเหนียวอีกค่ะมีไผกินนะเจ้านี่ป้าดาวต้องมาหนังใส่คนเดียวนะเจ้าเนี่ย ลูกจะกินมากินมั้ง แกมเพราะใครมักละเงือกไก่พันเหนียวนี่นะ หาว่าเหนียวอ่ะป้าดาวแกงนี่นะเปื่อยหมุนหมุนหมุนเนาะ แต่ถ้าไก่เป็น เป็นไก่พันธุ์นะแกกินนะ มันเผ็ดเจ้า เผ็ดจะลำจะลำเนี่ย ป้าดาวแกงให้มันเผ็ดเนาะ แกงนี่นะเจ้า เวลาเขากินกับหม้อมันเบื่อมันก็เขาจะลวกเส้นใส่ก็ได้ ถ้าหน้ามันแห้งก็ได้เขาเติมที่หลัง พริกยังมีอยู่เนาะ โอ้แต่พอดีละเจ้าใส่กว่านี้ก็เผ็ดเกิน อายุเยอะมาป้าดาวลดเมื่อเจ้าความเผ็ดความมันความหยังเนาะ อันไปต้มกับผักหยัง แกงไก่นี่นะเดี๋ยวจะมีผักต้มเห็นนะเจ้าเวลากินเนี่ยแต่ป้าดาวมันได้ถ่ายคลิปเนาะ ต้มทุกวันเลย เดี๋ยวเอาใบมะกรูดใส่ก่อน ใส่ทิ้งไว้สักกำเจ้าให้กลิ่นมันออกเนาะ ใบมะกรูดนี่ผมกองเอาใส่เจ้ามันจะหอมหอม เป็นเส้นใหญ่ก็มีนี่เอาคือป้าป้าเจ้า แกเดี๋ยวจะกินนะเจ้าป้าดาวต้องตักออก ตักออกแล้วก็เอาไปลวดหน้าบาดายอย่างกันเจ้าเอาไปล่าง ล่างเอาอัน ขาพริกออกเนาะ <laughs> กินโต๊ะกินยากอีกอะ ก็อยากคือเปิ่นก็กินโต้ย แต่ป้าดาวจะเอาไปต้มไปแกงตีมันก็เปลืองไฟมันก็ มันแค่เส้นเดียวสองเส้นน่ะ เอาต้มด้วยกันนี่เจ้า ถ้าก่อยเอาไปลากคือเปิ่นเอา ทำอย่างให้ละอ่อนเนี่ย <laughs> เจ้าแก่ใบมะกรูดสักกำก็ ผงชูรสใส่อย่างน้อย ใส่เยอะเจ้าเพราะน้ำแกงหวานหวาน ต้นหอมเจ้าต้นหอม จะใส่แบบเยอะนะเพราะน้ำแกงมันห่อนเจ้า ดาไปโรยในถ้วย แต่ใบมะกรูดมันเป็นอย่างเจ้า มะ แกงอ่อมไก่พันเหนียว เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ทำกันดูเนาะเหมาะหอมสดสดเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ